はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว quest หอคอย Leciel ที่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งเป็น patch เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะซึ่งความจริงก็อยากทำคลิปนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ว่างลงเลยบวกกับว่าวันนี้ได้มี buff ที่เป็นของใหม่แล้วก็บอสตัวใหม่พอดีก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนี้ให้ดูกันนะครับอ่ะก็เดินก็มาที่ตรง quest counter เหมือนเดิม แล้วก็เริ่มข้อที่ สี่ ที่เป็นการลงตัวหอคอย Leciel นะครับก็สำหรับตัว quest Leciel ในตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่ม limit level ของ monster ขึ้นมาเป็นเลเวล เก้าสิบ กันแล้วนะครับแล้วก็เงื่อนไขการเข้านั้นก็คือต้องการได้ Battle Power ตั้งแต่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้คือการอัปเดตตัวหอคอย Leciel นะครับมันจะเป็นการที่ปรับเปลี่ยน rank เดิมให้เพิ่มระดับมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีการเพิ่มแบบ rank ใหม่ระดับใหม่เข้ามานะคือจะมีแค่ rank หนึ่งแค่ระดับเดียวที่มีการเพิ่ม limit level ของ monster จากตอนแรกๆประมาณสักเลเวลแปดสิบก็คือเป็น แปดสิบห้า เก้าสิบ ก็เป็นไปตาม patch ของเลเวลของผู้เล่นนั่นเองนะครับส่วนเงื่อนไขการผ่านก็แค่กำจัด monster เป้าหมายให้ได้การล้มเหลวก็จะไม่มีในตัว quest นี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับของ drop อ่ะของ drop นั้นในตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่อาวุธสิบเอ็ดดาวซีรีส์วิงการ์ดที่เป็นอาวุธ top class แล้วก็ยังมีตัวชุดเกราะสิบดาวกันด้วยนะครับเอคุทาจิสุ armor เป็นชุดเกราะที่ยังสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตต่อกันได้ด้วยต่อมาก็จะเป็นตัว camo ที่เป็นของตัวซีรีส์อ่าลุยอินที่มันเป็นของตัวบอสที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตัว quest นี้นั่นเองนะครับจะมีโกลเมนขั้นที่สองแผ่นดิสต่างๆแล้วก็ของอื่นอีกมากมายนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของ drop นะต่อมาก็จะเป็น buff ของตัวด่านนะครับซึ่งมันจะมี pattern buff อันใหม่เข้ามาอย่างเช่นอันนี้จะเป็น pattern buff อันใหม่ที่ว่านะครับมันจะเป็นการ boost การใช้งาน MARS นั่นเองนะครับก็เป็นระบบที่เราสามารถเลือกอุปกรณ์แบบเป็นหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ยมาทำการสู้กันได้เลยนะอย่างอันแรกเนี่ยจะเป็น buff ที่จะเพิ่มความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่ของ MARS เนี่ยให้เร็วมากขึ้นอันที่สองจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของ MARS อันที่สามจะเป็น buff ที่ถ้าหากเราทำการโจมตีส่วนที่มันสามารถแตกหักได้ของตัว monster จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นอันที่สี่ถ้าหากว่าศัตรูแบบ down หรือก็คือกำลังล้มลงอยู่นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นในจังหวะนี้อันที่ห้าจะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี ให้กับเราแล้วก็ down นั้นก็จะเป็น buff ที่จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบเป็นวงรอบตัวเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ buff ของศัตรู สำหรับ buff ของตัวศัตรูนะครับก็คือจะมีตั้งแต่เพิ่ม Max เอช พี เนี่ย ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเลือดของตัวบอสเนี่ยมันจะเป็น สองจุดแปด เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็เวลาโจมตีส่วนที่ไม่ใช่จุดอ่อน มันจะมี damage resist เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สามก็คือถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยถูกโจมตี ผู้เล่นจะโดนลบ debuff ลงไปก็คือลบพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยให้มัน down ลงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว monster ตัวบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแบบเป็นเวอร์ชัน กุโรซาโด enemy ก็คือมันจะเป็น buff ที่แบบเป็นปรสิตปักอยู่บนตัวบอสที่แบบเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับบอส แต่ถ้าหากว่าแตกหักได้ มันก็จะเป็นการลดพลังป้องกันของตัวบอสแทนนั่นเองนะครับ ก็เป็น buff ที่ มีแบบมีปรสิตมาปักเอาไว้เนอะ และนี่ก็เป็นบอสตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้อย่างตัวลุยโนะกุเนกัมมุนั่นเองนะครับ บอสยักษ์สมัย pso ทู กันเลยทีเดียวนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นตัว quest นี้ให้ดูกันนะครับอ๋อแล้วก็ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าในช่วงแรกๆของการอัปเดตในครั้งนี้ มันจะมีบูธอยู่ด้วย ก็คือเป็นบูธแบบเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี ระดับอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นบูธแบบว่าตลอดทั้งเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ อ่ะงั้นก็ไปเริ่ม quest กันเลย เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ แล้วก็การเล่นตัว quest นี้นั้นมันจะเป็นแบบ matching กับทุกยาน เพราะฉะนั้นที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะผู้เล่นที่มาจากต่างยานก็ได้นะครับ เนี่ยขอเช็คหน่อยสิ อ๋อมาจากยานหกบ้าง ยานห้าบ้าง อะไรแบบนี้ยานสามก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะก็สามารถเช็คผู้เล่นที่เข้ามาร่วมเล่นกันได้แล้วเนอะอ่ะแล้วก็ไปเริ่ม quest กันเลยนะครับ หลักๆของ buff วันนี้เนี่ย เอาตรงๆนะจำเป็นแทบจะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งหมายเลขหนึ่งสองที่เป็นการ buff MARS ใช่ไหมแล้วก็จะมีทั้งตัวดาวที่ช่วยเสริมการโจมตีได้ สาม สี่ เพิ่มพลังโจมตีกับเราได้ด้วยนะครับ คือ buff ของอันนี้เนี่ยเป็น pattern ที่ค่อนข้างจะจำเป็นในทุกๆตัวเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะปล่อยเพื่อนเขากดสวิตช์กันไปเนอะเดี๋ยวผมขอไปรับ buff ดาวกับ buff ที่เป็นแบบเลขหนึ่งก่อนก็แล้วกัน ถ้าผมผมจะเลือกเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ เอ๊ะอันนี้ password อะไรวะจำไม่ได้ <laughs> password อะไรวะจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจำไม่ได้ก็แค่กดกดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละ <laughs> แบบนี้ก็กดถูกอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแบบ buff ดาวก่อนกันละกัน buff ดาวมันจะเป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมี damage รอบตัวได้นั่นเองอ่ะตรงนี้ก็แค่กด dash หลบในจังหวะที่มันเป็นครั้งที่สามครั้งสุดท้ายให้ได้นะครับ จะสามารถปล่อยกระสุนโจมตีแบบนี้ออกไปได้ แล้วก็เป็น damage ที่แรงมากเห็นไหมแสนกว่าๆ <laughs> damage แรงมากสาม สอง หนึ่งไปเอ๊บติดแอนิเมชัน <laughs> ติดแอนิเมชันแป๊บนึงนะครับผมขอไป โอเค ได้ buff ดาวมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีวงโจมตีเนี่ยอยู่รอบๆตัวของเรานะครับ จะแบบเป็นการสร้าง damage ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนะอ่ะแล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้มันจะเป็นฐานเลเซอร์นะครับ อย่าไปตีตรงกลางนะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะช่วยเราสร้าง damage เนี่ยออกมาเออเป็นไงล่ะแรงไหมล่ะ <laughs> ลงหัวมันแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะลงหัวตัวของ monster ด้วยเช่นกันนะครับโอ้เดี๋ยวก่อน quest กลางวันนี้เป็นเจ้าตัวนี้เหรอเนี่ย อ่า เป็นตัวกิโลวานะครับ งั้นก็ขอตีก่อนเลยก็แล้วกัน มันจะเป็นตัวกิโลวาคอนะครับ กิโลวาคอเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ อ่า มันจะเป็นเหมือนกับเป็นโล่ป้องกันของตัวบอสนะครับ นี่ อันนี้เห็นไหมไอ้บอสตัวเนี้ย มันจะมาไล่กวดเรานะครับ เออ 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 มันแอบหลอก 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 <laughs> มันพอจะหลบการโจมตีได้นะครับ คือมันจะมีตัวกิโลวาคอเนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่ จุด ให้เราจะทำลายคนทั้งสี่จุดให้ได้ แล้วก็ตรงกลางฉากตอนเริ่มต้นเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถโจมตีใส่ตัวบอสได้นั่นเองนะครับ ไม่ทันแล้วจะเพื่อนไปแล้วนะ ให้เราวิ่งเอาไปตรงกลาง โดนล็อกนะครับปึ้ง การโจมตีนี้เป็นการโจมตีแดงนะครับ ต่อให้มีโล่ก็กันไม่อยู่แล้วนะอ่ะให้เรารีบวิ่งไปตรงกลางนะครับ รีบวิ่งไปตรงกลางครับ แล้วตัวบอสอ่ะมันจะแบบพยายามว่าไปตรงกลางอยู่แล้ว แล้วมันจะมีตัวแท่นที่เราสามารถปาใส่ตัวบอสได้สร้าง damage ได้แบบ เก้าหมื่น เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบเนี่ยให้ปาไปได้จนกระทั่งบอสตายไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ buff ดาวเลเวลสองมาอ่ะตอนนี้ buff ดาวก็จะเป็นเลเวลสองกันแล้วนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นกันแล้วเนอะอ่ะตรงนี้ก็แค่ทำการเคลียร์ห้องแต่ละห้องเนี่ยไปเรื่อยๆ เก็บมาให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องบอสนะครับอ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งคือวันเนี้ยเป็นบันอัน buff เกี่ยวกับ MARS ใช่ไหมก็อย่าลืมหยิบมาใช้กันด้วยนะครับ
火力支援開始。火力支援開始。火力支援開始。連続攻撃。
โอ้โห วันนี้เจอปาร์ตี้ดีมากนะครับ เหลือเวลาตั้งนาทีหนึ่งแต่ว่าเคลียร์ทุกห้องเสร็จแล้ว <laughs> เคลียร์ทุกห้องเสร็จอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมอ่ะขอต้อนรับสู่ตัวบอสลุยโนกุเนะกัมมูนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการสู้เนี่ยมันจะเหมือนกับของ พี เอส โอ สองระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือบอสเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงกลางหน้าอกที่เป็นคริสตัลใช่ไหมแล้วก็ความจริงจุดอ่อนจริงๆอ่ะจะอยู่บนหัว แต่บนหัวเราจะล็อกยิงไม่ได้เพราะว่ามันจะมีหมอกม่วงๆเนี่ยคอยป้องกันการโจมตีอยู่นั่นเองนะครับ คือเราจะตีไม่เข้ากันเลยนะ ซึ่งวิธีการก็คือให้ทำการใช้มันล้มครับ ใช้มันล้มหรือว่าตอนมันใช้พายุอย่างเงี้ย เราจะสามารถยิงส่วนหัวแบบนี้ได้ เห็นไหม เราจะสามารถทำการยิงส่วนหัวได้นะครับ แต่ว่าเมื่อบอสยกเลิกการโจมตีปุ๊บ มันก็มีหมอกกลับมากันเหมือนเดิม โจมตีแค่หนึ่งอะ <laughs> โจมตีใส่แค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ให้ทำลายคริสตัลตรงกลางให้ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้หักหัวบอสให้ครบ มันทำให้หมอกมันหายไปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยก็ให้แบบเน้นโจมตีที่ขาไปอ่าเนี่ยครับเมื่อบอสล้มลงแล้วเราก็สามารถโจมตีส่วนหัวได้ ซึ่งหัวมันจะแบบประมาณสอง part นะครับ คือหัก part แรกแล้วต้องหักอีก part หนึ่งให้ได้ด้วย อ่ะทำการโจมตีไปนะครับทำให้เอ่ยโอเค ถ้าหากว่าหักหัวครบนะครับ เราจะล็อกหัวได้ตลอดเวลา เออ เห็นไหมเราจะสามารถทำการโจมตีหัวกันได้แล้วนะครับ ก็สามารถอัดหัวรัวๆเลยก็ได้ นั้นก็เอาเลย
オーバーブースト発動。
Over Boost M A R S นะครับช้าโจมตีอ่ะเออโดนสกัด <laughs> ให้ตายสิ มันมีการโจมตีอย่างนั้นมาด้วยมานิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เราอาจจะตีลำบากลำบาก
オーバーブースト発動。
ขอร้องละอย่าโดนชาร์จ เออ นั่นแหละดีมาก
出力上昇。
<laughs> ถ้านี้มันชาร์จและมันชาร์จนานครับ แต่ถ้ายิงโดนแล้วก็โป้ง เอ๊ะเล่นแบบไม่ขึ้น <laughs> เล่นแบบไม่ขึ้นเฉย
オーバーブースト発動。
Over Boost
リミッター解除。
ตอนนี้คนวีไม่อยู่นะครับ <laughs> คนวีขี่หุ่นอยู่
限界点。
โป้งสี่แสนนะครับ ไม่คิเออความจริงถ้าใครเล่นอะไรนะ เล่นเป็น ranger ก็อาจจะต้องแบบว่าอ่ะยอมสละลงมาวีกันซะหน่อยแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ตีๆไปเลยครับ เพราะว่าอีกไม่นานบอสก็ตายแล้วเออแล้วก็บอสจะมีปรสิตที่แบบบอกใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นตัวอ่ากรดอะไรนะไอตัว enemy ตัวนั้นแหละที่มันจะมีปรสิตแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าบอสจะมี buff แบบเพิ่มพลังโจมตีอยู่กันด้วย แต่เมื่อหักไปปุ๊บมันจะเป็นการลดพลังป้องกันของตัวบอสทำให้เราสามารถตีบอสได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับเอ้าลาก่อนเจ้าบอส ฮูเล่อ่ะจบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการบอกว่าได้รับของอะไรมาแบบคร่าวๆ แล้วก็จะมีบอกสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับอ่ะตอนนี้ ได้ rank อะไรเออได้ rank S อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นแต้มสูงสุดของวันนี้ด้วยเพราะว่าเคลียร์ monster ได้ครบทุกห้องนะครับ เอ็กซ์ พี เจ็ดแสน เงิน หนึ่งพันแปดร้อย มีแต้ม เจ็ดสิบ point สองพัน มีแต้มทีมเล็กน้อย แล้วก็มีของ drop มาตามนี้นะครับ มีอาวุธซีรีส์อ่าอะไรนะซีรีส์โคโลโบ มีซีรีส์เวอร์ชูเมลเอยชุดเกราะเก้าดาวอะไรแบบนี้นะครับ เก็บพวกนี้ไปนะครับ คือตัวอาวุธซีรีส์โคโลโบกับตัวฟาชูเมลูหรือเวอร์ชูเมลเนี่ย มันจะเป็นอาวุธที่เราสามารถเอาไปย่อยเป็นโกลเมนได้ ก็อย่าลืมเก็บไปย่อยกันด้วยกันแล้วกันนะครับก็แปดดาวชิ้นนี้ก็ย่อยได้ แต่เกาะเก้าดาวย่อยไม่ได้ อันนี้ถ้าหากว่ามีล้นคลังอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก item item ต่างๆนะครับโกลเมนขั้น สอง ขั้น หนึ่ง ตัวอัพตัว skill MARS เอยหลอด แอล ซี blah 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 อันนี้ก็เก็บกลับมาก็แล้วกันนะครับอ่ะที่เหลือก็ไม่น่าสนใจแล้วก็ทำการโยนทิ้งไปอ่ะนี่ก็จะเป็นการเล่นตัว quest หอคอย Leciel ที่เป็น buff ตัวใหม่ที่เป็นการใช้งาน MARS นั่นเองนะครับ แล้วก็จะยังมีบอสตัวใหม่ที่เป็นตัวกุเรกามุความจริงไม่ใช่บอสใหม่หรอก มันเป็นบอสเก่าสมัย พี เอส สอง ที่ได้กลับมาในโลก New Genesis อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะฟาร์มตัวโกรเมนต์ต่างๆ มาหาตัวตัวอัพ skill ของ MARS เอยหรือว่าจะมาฟาร์มตัวชุดเกราะสิบดาวเนี่ยก็สามารถมาลงที่ quest นี้กันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน